ทำไมมาดาระถึงยังไม่ตาย เพราะว่าจริงๆแล้วโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งเป็นคนที่ไม่อยากให้มาดาระตกนรกต่างหาก ไม่อยากให้เพื่อนที่ตัวเองรักที่สุดต้องตกนรก ก็เลยมาดาระก็เลยต้องมีชีวิตอยู่ และก็ การที่มาดาระได้ เป็นเทพเจ้าในสงครามนินจาครั้งที่สี่มันทำให้มาดาระได้บุญมากขึ้นต่างหาก ที่ช่วยชำระบาปของนินจาทำให้มาดาระได้บุญมากขึ้น และก็ดีพอที่จะไปสวรรค์ นั่นคือสิ่งที่โฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งวางแผนไว้ตั้งแต่แรก สิ่งที่เซนโทมารุ วางแผนไว้ตั้งแต่แรก ว่าจะพาเพื่อนที่รักที่สุดไปขึ้นสวรรค์ด้วยกัน ไป บนสวรรค์ มาดาระจึง ต้องมีเหตุผลที่จะดำรงชีวิตอยู่ก็เพราะว่า ต้องสั่งสมบุญมากขึ้น และโอบิโตะก็เป็นคนที่รู้เรื่องนั้น และก็ต้องช่วยมาดาระเพื่อ จะส่งมาดาระไปสวรรค์ โอบิโตะเป็นคนที่รู้เรื่องนั้นดี เพราะว่าเขาเจอมาดาระตอนที่เขาแก่มาก และเหมือนเป็นภูตปีศาจ ที่อยู่ในถ้ำ โอบิโตะเป็นคนที่พบมาดาระ และบอกมาดาระก็บอกความจริงทุกอย่างเกี่ยวกับโอบิโตะ โอบิโตะจึงช่วย